ที่ถ่านไม้จะมีราคาแพงขึ้น แต่จริงๆต้นทุนถ่านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คงจะเป็นผลกระทบด้านหนึ่งจากกระแสความต้องการเตาอั้งโล่ที่ทำให้ถ่านไม้ก็มาประจวบเหมาะในช่วงเวลาที่ราคาขึ้นมาทันที เท่ากับว่าคุณผู้ชมคนหนึ่งถ้าอยากจะมีเตาสักหนึ่งชุดเอามาไว้ใช้ในครัวเรือนคู่กับเตาแก๊สเนี่ย
อืม
ก็ต้องควักเงินไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแต่ตามขนาดเตา นี่คือถ่านราวๆหนึ่งมื้อนะคะ ถุงเล็ก ยี่สิบ บาทที่จะใช้งานกัน แต่พอมันเป็นกระแสค่ะ บรรดาโรงงานเขาก็ได้อานิสงส์นะคะ อย่างที่พิษณุโลกตอนนี้เร่งมือผลิตเตากันทั้งวันทั้งคืนส่งขายทั้งในและต่างประเทศค่ะ เตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงที่ทางผู้ประกอบการเขาเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าเตามหาเศรษฐีเนี่ยเป็นหนึ่งในเตาถ่านหลากหลายรูปแบบค่ะ
แก๊บแกม
ที่คนงานโรงงานเตาถ่านในอำเภอเมืองพิษณุโลกเขาต้องเร่งผลิตกัน มีความต้องการมีคำสั่งซื้อทั้งในและประเทศเพื่อนบ้านนะคะ โดยมองว่าก็คงจะไปเชื่อมโยงกับวิกฤตราคาพลังงานเนี่ยแหละค่ะโดยบอกว่าเตาชนิดนี้ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าเตาถ่านทั่วไป เนื่องจากมีขนาดและรูปร่างที่เอื้อมากกว่านะคะ
ไปเลยเพราะรูมันใหญ่
ชั้นเตาก็หนามีรูเล็กกว่าแม้จะใส่ฟืนไม่ได้แต่
รูมันใหญ่กว่ากัน อันนี้มันประหยัด
ใช้ถ่านน้อยและติดไฟได้ยาวนานกว่าค่ะ
เราใส่ไม่ต้องเต็ม แล้วเราก็ ใส่แค่นี้พอ มันก็ประหยัดละแรงมันดูดอ่ะมันดูด ดูดไฟแบบ ประหยัดถ่านแล้วมันดูดไฟดี
ครับ
แล้วก็หม้อเล็กถึงหม้อใหญ่หม้อน้อยเราก็หย่อนไปได้อันนี้มันหลวมไปเลยหม้อต้องใช้ เบอร์ใครเบอร์มันนะอันเนี้ย
อืม
แต่อันนี้ได้หลายเบอร์
อ๋อใส่หม้อได้หลายขนาดแต่อันนี้ต้องหม้อใหญ่ๆอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่
แม้เตาชนิดนี้จะช่วยประหยัดถ่านได้แต่ไม่ค่อยจะได้รับความนิยมจากชาวบ้านค่ะ เพราะราคามันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ต่างจากเตาทั่วไปที่จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ซึ่งเตาประเภทนี้ถ้าคุณผู้ชมใช้แล้วเก็บไม่ได้ตากแดดตากฝน อายุการใช้งานก็จะอยู่ราวๆ สอง ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนเตาที่มีราคาสูงๆก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกสำหรับชาวบ้านสักเท่าไหร่ คนที่เขามาซื้อเตาไปขายต่อเขาบอกว่าเตาจากโรงงานเนี่ยกำลังได้รับความต้องการอย่างมาก เพราะว่าหลายๆครัวเรือนเขาก็ขยับค่ะ จากการใช้ก๊าซหุงต้มเพียงอย่างเดียวก็มาใช้เตาถ่านควบคู่กันไปค่ะ